สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมช่องอีสานสไตล์นี้นะครับทุกคนวันนี้เราก็จะพามาหัดเพื่อนขับรถนะครับผมเพื่อนนี่ครับสวยๆนะครับนี่คือเพื่อนผมเองนะครับคนนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
เคยขับรถคลัตช์มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะแล้ววันนี้ก็จะให้ท็อปสอน
เคยเลย <laughs> พิมพ์โสดไหมครับ
พิมพ์โสดค่ะ
อ๋อโสดนี่ล้อเล่นใช่ไหมครับล้อเล่นค่ะตรงนี้ครับแฟนเขายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ล้อเล่น
<laughs> โอเคครับทุกคน นี่ก็คืออ่างน้ำพาวจังหวัดเลยครับสวยๆนะครับทุกคนบรรยากาศเก็บมาให้ทุกคนดูด้วยกันนะครับ ก็ ที่เคยพูดกันนะครับ ทุกคนว่าช่องของผมนะครับ ใครที่ติดตามแล้วก็ขอให้ทนดูกันไป
ทำทุกอย่าง ช่องทำทุกอย่าง
นะครับทุกคนเพราะว่าผมก็ทำคลิปทุกทุกอย่างครับทุกคนแบบรีวิวรถแล้วทำอะไร
ทำ
ทุกอย่างครับมีอะไรให้ทำผมก็ทำให้ทุกคนดูเหมือน ที่ทำแบบนี้นะครับทุกคนโอเคครับก็ทนทนดูกันไปครับหมื่น ขอบคุณทุก หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe ที่ติดตามนะครับก็ทนทนดูกันไปนะครับ ถึงแสน sub เดี๋ยวก็จะมีของขวัญมาแจกนะครับทุกคนครับโอเคครับก็ดูดูกันไปครับวันนี้ก็จะมาเอาหัดขับรถนะครับผม
พอแล้ว เราต้องทำมีก่อนอันดับแรกอธิบายต้องอธิบายก่อน
เอาเริ่มเลยครับทุกคนก่อนอื่น <laughs> เอาก่อนอื่นก็ต้องเปิดกุญแจเปิดตรงนี้เออเปิดเลยมาดูด้วยกันครับทุกคนครับ
มันจะตรงนี้ พี่ดิว
นี่ครับ
เดี๋ยวเราต้องบอกกับรถคือรถรุ่นอะไร
รถคันนี้เป็นรถของผมไม่ไม่ไม่จะไม่บอก อี พี นี้จะไม่บอกเพราะว่า
อ๋อให้
จะมาทำรีวิวให้ดูอยู่รีวิวรีวิวรถยังไงให้รถแรงเอารอดูกันเลยครับทุกคนครับ เอา สตาร์ททีนี้ตอนนี้สตาร์ททีนี้
สตาร์ทต้องทำไงก่อนนะคะ
เปิดกุญแจแล้วก็ เดี๋ยวนะปุ่มตรงนี้ปุ่มสตาร์ทเนี่ย
ปุ่มอันนี้คืออะไรปุ่มสตาร์ท
ใช่ปุ่มสตาร์ทสตาร์ทปุ๊บ
ปึ๊บเดี๋ยวอันนี้
ติดเครื่องแล้วก็ กำคลัตช์กำคลัตช์เข้า
กำคลัตช์ก่อน
ใช่แล้วก็เหยียบเกียร์
เกียร์เวลาเหยียบทำไงอะ
ก็
เหยียบลง
ก็เอาตีนเออเหยียบลงเหยียบลง
เหยียบลงอย่างเดียว
เหยียบลงแล้วก็งัดขึ้นงัดขึ้นใช่
อันแรกเหยียบลงเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ใช่เกียร์หนึ่งเหยียบลง เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกงัดขึ้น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 
งัดขึ้น
โอเค
แล้วเวลาที่เราจะถอยเกียร์กลับเหรอ
จะถอยเกียร์กลับก็ตบเกียร์ไปข้างหน้าเหยียบลงข้างหน้า
อ๋อเหยียบลง
Two thousand years later.
โอเคลองสตาร์ทดูเลยครับ อ้าวติดครับทุกคนติดครับ อ้าวทีนี้ก็
ต่อแล้ว
ต่อเกียร์ยัง
ไปแล้ว
มันขึ้นเกียร์หนึ่งไหม
มันขึ้นแล้วค่ะ
ดูก่อนดูก่อนโอเคครับขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับทุกคน อ้าว ลองปล่อยคลัตช์ช้าช้าช้าๆปล่อยคลัตช์ครั้งแรกครับทุกคนไม่รู้ว่าจะตกลงอ่างเก็บน้ำพาวไหมหรือว่าจะยังไงนะครับ
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ปล่อยข้างซ้ายสิเออ
เอาก็ปล่อยอยู่
อย่าอย่าปล่อยหมดเลยแล้วก็เบิ้ลรถด้วยนิดๆเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออเออ ทุกคนครับครั้งแรกนะครับ ทุกคนครับ
แล้วถ้าสมมติเราจะจอด
เราจะจอดแล้วก็
กำคลัตช์
กำคลัตช์เข้าใช่แล้ว
แล้วก็เบรกด้วย
ใช่แล้วกำเบรก เบาๆเบาๆเดินมาเดินหน้ามาเลย โอ้โหได้ครับทุกคนได้ครับ เอ้ย ครั้งแรกครับทุกคน <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว จอดจอดจอดทีนี้จอดกำเบรก <laughs>
เกียร์สองทำไงนะ
เกียร์สองก็งัดขึ้น จะจะเข้าเกียร์สองไหมเนี่ย
เออถ้าจะเข้าเกียร์สอง
ใช่อย่าอย่าขี่ไปตามตรงนั้นเด้อ <laughs> ความรู้สึกเอาแค่นี้ความ
ทำประกันชีวิตหรือยัง ทำประกันชีวิตหรือยัง
ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้สั่นไปหมดแล้ว
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นดี กลัวจะอะไรนะต่อขึ้นต่อขึ้น
ใช่จำได้ไหมโอเคลองดูลองดูเอาใหม่เอาใหม่
ตอนต่อเราต้องกำขาด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องกำต้องกำคลัตช์ด้วย
เอาไหมเอาไหมจะไปช้าๆ
อะไร ได้ครับทุกคนได้ครับได้ครับ ไปแล้วครับทุกคนไปได้ครับทุกคน ตามไปดูใกล้ๆเลยครับทุกคน <laughs> โอ้ตะวันก็จะลับฟ้าแล้วครับทุกคนบรรยากาศดีมากๆครับ
เจอตีตากล้องนะ
อะไรนะ
ถ้าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรวะตบตบถอยให้มันไปกลับไปเกียร์หนึ่ง
ให้กลับไปเกียร์หนึ่งก็เหยียบลง
เหยียบลงเฉยๆแล้วก็อะไรก็ต้องกำ
ใช่ตอนนี้มันเป็นเกียร์ว่างแล้วใช่ไหม
อ๋อทำไมมันถึงเป็นเกียร์ว่าง
ไม่ใช่เหยียบลงเหยียบลงไม่สุดมันก็เป็นเกียร์ว่างเลยเออเป็นเกียร์ว่างลองไปคลัตช์เบาๆ เออตอนนี้เป็นเกียร์ว่างแล้ว
อ๋อเกียร์ว่างนี่คือจะขึ้นตัวเลขตรงนี้
ใช่สีเขียวๆ ก็สุดยอดครับทุกคนเอาลองขับกลับทีนี้ขับกลับไปตรงนู้นทีนี้ ขับกลับไปลองดู
ต้องไปโค้งไกลๆต้องไปโค้งตรงนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องโค้งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะโค้งให้แป๊บนึง
เดี๋ยวถอยเอาอย่างนี้ก็ได้
เออถอยถอยตรงนี้แหละเออ
ล่าสุดนะคะสอนขับรถไม่ให้โค้ง
มันเลี้ยวยากไงคันนี้ รถคันนี้ก็อยู่กับผมมาปีนี้ปีที่หกนะครับทุกคน
เราก็จะลงคลอง
<laughs> ไม่รู้ว่าจะลงคลองไหมนะครับทุกคนโคตรสูงเลยครับตรงนี้ ตอนเย็นก็จะมีคนมานั่งจิบเบียร์ชิวๆนั่งดีดกีตาร์ฟังเพลงกันนะครับทุกคนเพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำเผาจะมีบรรยากาศที่ดีมากครับตอนเย็นครับทุกคนใครที่ผ่านมาแถวราชภัฏเลยก็แวะมาเล่นด้วยนะครับจังหวัดเลยครับทุกคนอยู่หลังราชภัฏเลยครับผมบรรยากาศดีมากๆครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งครับน้ำก็จะลดลงแบบนี้ก็จะมี สถานที่ให้ไปปูเสื่อไปปูสาดนั่งเล่นข้างล่างนะครับตรงเป็นหญ้าแบบนั้นนะครับ เวลาน้ำขึ้นเราก็มานั่งชมวิวตรงนี้ครับชมพระอาทิตย์ตกแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วครับทุกคนมาดู ขับรถกันดีกว่านะครับทุกคนครับ
ต่อเลยนะ
โอเคเลยขับมาเลยครับ ครั้งแรกครับทุกคน
อ๋อมันเป็นเกียร์สองอ่ะ
มันเป็นเกียร์สองก็เหยียบไปข้างหน้า ใช่เป็นเกียร์หนึ่งแล้วครับโอเค
โอเคได้แล้ว ลง
เดินมาเลย
มา
เอาพร้อมแล้วไปเลยครับทุกคนเอาไปไปไป แฟนเพื่อนไม่เหมือนแฟนเราแล้วครับ แฟนเราน่ารักกว่านี้ อันนี้ล้อเล่นครับทุกคน ตามไปดูตามไปดูเอ้ย
ดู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 
เออ กำเบรกกำเบรก <laughs> เดี๋ยวตกลงไปเอาขึ้นไม่ได้นะเนี่ย วันนี้ก็จะมาแปลกๆนะครับพูดภาษากลางเพื่อให้เข้าใจทั้งคน อีสานแล้วก็คน
เพราะว่าเพื่อนพูดอีสานไม่คล่อง
ใช่ครับทุกคนนั่นแหละครับเพื่อให้เข้าใจทุกคนอ้าวดับเลยครับทุกคนเอาทำไมถึงดับเนี่ยเรียบร้อยครับผม
ทำไมถึงดับอ่ะ อธิบายเร็ว
ตอนนี้มันอยู่เกียร์หนึ่งแล้วก็ต้องเหยียบไปข้างหน้าเบาๆ
อย่าไปข้างหน้าเบาๆ
ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่งัดขึ้นงัดขึ้นเบาๆครั้งหนึ่งเอองัดขึ้นเบาๆ
มันก็เป็นเกียร์สอง
ไม่ใช่เหยียบลงเบาๆครั้งหนึ่งทีนี้มันเป็นเกียร์สองละ
เกียร์หนึ่ง
งัดขึ้นเบาๆเบาๆเบาที่สุดเลย เบาที่สุดเลยงัดขึ้นเบา
ได้แล้ว
ๆได้ไหม
ไปเกียร์ว่าง
เออเกียร์บ้างแล้วโอเค
จะละ เอาใหม่ไหม
ฮะ
เอาใหม่ไหม
สตาร์ทใหม่โอเค
ตัดใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยขี่ไปตรงนี้แล้วก็หยุดเลยกำเบรกแล้วก็ปิดเครื่องปิดอะไรเลย อ้าวติดครับทุกคนติดครับโอ้โห มาเลยขี่มาเลยขี่มาเลย
มาแล้วนะ
มาเลย เอ้ยไม่ดับครับไม่ดับครับ <laughs> ขับทุกวันอาจจะเก่งครับทุกคน อ่าจอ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 นั่นแหละ อ่าโอเคครับลองใส่เกียร์บ้างดูทีนี้ ทำได้ไหมครับทุกคนทำได้ไหมครับดูด้วยกันครับ เบาๆเบาๆงัดขึ้นเบา
ก็เบาแล้วแหละ
ๆเดินหน้ารถอีกนิดนึง ใช่กำกำกำคลัตช์ยังเออนั่นแหละเออว่างแล้วครับทุกคนว่างแล้วครับโอ้โหสวยๆครับ โอเคครับก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ
ดี
<laughs> ขับรถคลัตช์ครั้งแรกนะครับ
เราต้องไปออกรถคาร์ดมาขับ
อ๋อเป็นยังไงครับความรู้สึกเป็นยังไงครับ สบาย
สบายแล้วค่ะตอนนี้เราขับเป็นแล้ว
สบายเอ้าทำไมทำไมตอนแรกทำไมถึงสั่นอ่ะ
ตอนแรกก็คือตื่นเต้นกลัวรถเพื่อนจะลงคลอง <laughs> เพราะไม่มีปัญญารับผิดชอบ
<laughs> ไม่เป็นไรครับรถคันนี้ก็คือถ้าภาษาอีสานก็คือโซทิมนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกคนครับเพื่อทุกคนผมทำได้นะครับทุกคนโอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พา พาเพื่อนนะครับมาหัดขับรถครั้งแรกครับรถคลัตช์ใช่ไหมครับ ขับรถคลัตช์ครั้งแรกนะครับรถที่มีคลัตช์
ครั้งแรกในในชีวิตที่ได้ขับแบบปล่อยไปแบบนี้เลยจริงตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
<laughs> ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับทุกคน
ต้องตัดอารมณ์นี้เลยจริงป่ะ
ก็ขอขอบคุณทุก คนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของพวกเรานะครับก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคนครับผม